หวกไงครับหวกกบบ่หวกเรื่อง
เพราะว่ากับพ่อนี่แหละเพราะมันไม่ได้จะมันไม่กิน ป้าน้องเสียให้บาทเจ็ดสิบ
อันนี้
ว่าไปหมดกัน
อันนี้ไปขอร้านสุคุณเนี่ยมาเศร้าเลยเขาให้รถเดียว เมื่อนี่
ไปขายได้บัตร
ผมไปขายสุคุณแล้วนี่ เมื่อนี่
เขาใหายเท่าไหร่บุมื้อนี่
เอารถเอารถนี่แค่หน่อยจัง
โอ้ยผู้หนึ่งแล้วไปถามได้เท่าไหร่บุ เขาให้รถไอ้นี่เด้รถไถหน่อยเด้
อืม
คันรถหกล้อแก้
อันนี้รถที่มาขายอยู่บ้านก็รถ
คันรถหกล้อแก้ไปเขาให้แก้ขึ้นแล้ว
แม่นเอาเดี๋ยวนี้มันอัน
มันอัง
มันมันอ่าง
มันระบายบ่ทัน
มองหันกะอ้างคือกันจากนี้มาฮอดวังโสกุลนี่ล่ะ
ไปน้องเสียไปอัง
อ้างเบิด
บ้านโคกมัน
สมน้ำบ่อยากรับพร้อมเดี๋ยวนี้
บ้านโคกก็มันเขาปิดเลยสิ
จาก
โคกมัน เออมีแต่หนาม
โอ้
อุ้ยแล้วก็ลงหูน้ำมา
โอ้ เป็นยังไงกันสิได้ลงหรอไหม
แม่นอยู่ ว่าจะข่อยยังลงเกี่ยวเดียวไปเกียนน้ำ พูดมาเลยโอ้ย
ได้อยู่
ได้แน่เขาก็มา เออเออเออน้ำน้ำน้ำเออ
เพราะมันหลายอยู่ตัวนี้แม่มันขึ้นหัวอยู่ ที่แก
แม่นถ่วงกันเลยฮะเออเออน้ำ ถ้าถ่วงแล้วมันขึ้นหัว
เออ ขึ้น
มันคือหัวกบเลย
วัด
ถ้าถ่วงแล้วมันขึ้นก้นตัวหัวกันโอ้ต้องตกน้ำ สิกู้มันเลยติดกัน
โอ้ยเดี๋ยวจักรถเนอะเนี่ยแหละครับ แต่ก็ว่าที่กู้ไว้นั่นแหละ
ฝนก็ตกมาชัวมันขึ้นเอาหมด
จาก
รถก็ละจ้ารถ
เนี่ยเดี๋ยวผมกำลังเบิ่งอยู่ว่าเราสิไปทางพี่หรือว่าไปนี่ ขี่ลงได้บ่ น้ำมันหลายปานนี้ ลงได้บ่นี่นะ ลมเนี่ยเหรอ <laughs> นะครับมานี่ทีมงานมาก เก็บมันขึ้นรถครับ ขู่มันนี้น้ำน้ำท่วมฝนตก เน่าเหรอ จัก บ่มาพอจะเพิ่นสอนหวก <laughs>
ไอ้ยังคือพยานน้ำ
พ่อสิเอาหมู่ใดหมู่หุ่นก่อนติ
อยากแล้วว่า ฉันไปกู้จะเศร้าคนละว่าไปกู้แล้วว่าสันป้าคุณคน ป้าบ้านตรงนี้คน
เพราะแม่นเราไปประชุม เห็นนั่น พญเทพมาเอิ้นเราไปประชุมอยู่มื้อเช้า
งานปวด
ฮะ
งานปวดวะ ว่ากู้ว่าหันยังไง มันกู้ป้าใด เปิดโทษเปิดไหน โอ้ ผมมีที่อันเดียว
นะครับปลามันน้ำท่วม พอถ้าน้ำท่วมปุ๊บเขาเจ้าก็มาสอนหวก หวกเรือง เขาเจ้าก็ได้หลายครับ เอาหมอน้อยมาใส่ก็ได้ว่ามันขี้เครื่องหมอหรอบ่
เอาลงมาอีกแล้วบัดนี้แกเอา
ให้มันน้ำท่วมครับมันเลยล้ม <laughs> ปลูกมันปลาชายเล่น <laughs> ถ้าอยู่เขาสามมือติดเรียบร้อย กูมันหนีน้ำ <laughs> เป็นครับทีมงาน ทีมงานมาตรฐาน <laughs> จังวะ จัง อันนี้หัว ลำมันครับ ว่ายัดใจรอรถ ยัดได้ตีนรอรถติดลม ไก่หอดเครื่องรอครับ โอ้ชีวิตเกษตรกรไม่ธรรมดาเด้อนี่ ฝากถึงรัฐบาลน้ำเนี้ย มันขึ้นราคานี่นะ <laughs> ให้เบิ่งในบุญว่ามันเห็นยากส่ำไหน
ยังเงินซื้อปุ๋ย
เออ
มันบอกขึ้นราคาเนี่ยนะมักน้ำอยู่
ว่าฮะละ
ไว้ไปหอดไหนเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวนี้นะ
บอกว่ามันสิบ่ได้เด้อว่าฮะละ
ขนาดที่มาแม่คล้องพี่ดีกว่าพี่ ยังบ่ลม ครับ อันนี้กันนะ น่าเรียนมาคล้องสิว่าได้วะ เราก็ค่อยๆขยับมาทีละเที่ยวทีละเที่ยว เนี่ยเอาบอกกับบ่ เออ ไปกัน